สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบ จนถึง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้หลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องของการประชุม อี ซี บี ไปแล้วนะคะ ก็มีการประกาศข่าวในเชิงบวกออกมานะคะ จากประธาน อี ซี บี ว่ามีโครงการที่จะซื้อตัวพันธบัตรของทางกลุ่มยูโรโซนนะคะ ในจำนวนที่ไม่จำกัดทั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วย ลดต้นทุนทางด้านการเงินของหลายๆประเทศที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ ซึ่งในเรื่องของ อี ซี บี ที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะสนับสนุนให้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นนะคะ ทั้งที่ยุโรปสหรัฐ แล้วก็รวมไปถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคของเราเองด้วย แล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในประเด็นดังกล่าวเนี่ยคงต้องรอดูในรายละเอียดนะคะ ที่ว่าจะทยอยประกาศออกมาว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างไรนะคะ เงื่อนไขต่างๆที่จะ set up ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เป็น factor ที่ต้องตามต่อไปนะคะ ในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีการประชุมในหลายๆนัดที่มีความสำคัญของต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชุมกันของรัฐมนตรีคลังในในกลุ่มของประเทศของยูโร ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะคะ ในส่วนของรัฐมนตรีคลังของ จี ยี่สิบ ก็มีนัดหมายเรื่องของการประชุมเช่นเดียวกันนะคะ ยังมีเรื่องของการเลือกตั้งนะคะที่เนเธอร์แลนด์ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นประเด็นที่อาจจะต้องกลับมาจับตาดูนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีการยุบสภาไปตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ สาเหตุที่ทางนายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์ต้องยุบสภาก็คือเป็นเรื่องของ ความไม่สามารถในการที่จะผลักดันเรื่องของการผ่านพ้นการยอมรับเรื่องของมาตรการรัดเข็มขัดให้สรุปมีข้อสรุปได้นะคะ ในที่สุดก็มีการลาออกไปของทางคณะรัฐบาลนะคะ การเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ย่อมจะมีผล กระทบหรือว่าสืบเนื่องจะสะท้อนในภาพว่า ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ของทางกลุ่มยูโรโซนเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างต่อในส่วนของเนเธอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าในส่วนของมาตรการรัดเข็มขัดที่ไม่ผ่านที่ไม่สามารถผลักดันให้ผ่านพ้นไปได้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่ารัฐบาลรัฐบาลชุดใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยสนับสนุนทางข้างไหนนะคะ ถ้าสนับสนุนทางข้างเดิมเอ่อเป็นรัฐบาลชุดเดิมมาก็อาจจะต้องมีความยากลำบากกันนิดนึง แต่ถ้าเป็นรัฐบาลในชุดใหม่นะคะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็เอ่ออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของเงื่อนไขที่จะมีการขอรับความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มาตรการรัดเข็มขัดต่างๆที่เคยตกลงหรือว่าได้ข้อสรุปกันไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็น factor ที่สำคัญที่สุดของสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน ตรงนี้ทุกคนก็คงจับตาดูเรื่องของ คิว อี สาม นะคะ ว่าจะมีการประกาศออกมาหรือไม่นะคะ ซึ่งทางนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่อัปเดตในระหว่างสัปดาห์ รวมไปจนถึง เรื่องของตลาดแรงงานด้วยนะคะที่จะประกาศตัวเลขกันในวันที่เจ็ดกันยายนนะคะซึ่ง ก็มองว่าถ้าตัวเลขในภาคของแรงงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไปตามคาดนะคะหรือว่าออกมาดีกว่าคาดเนี่ยอาจจะทำให้แรงผลักดันในเรื่องของ คิว อี สาม ตรงนี้ลดน้อยลงนะคะตลาดอาจจะมีความผิดหวังได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรามองเรื่องของภาพโดยรวมตลาดที่อยู่ใน sentiment ค่อนข้างบวกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าเรามอง upside น่าจะค่อนข้างจำกัดนะคะแล้วก็ยังมีความเสี่ยงทางลงจากความผิดหวังถ้าไม่มีการประกาศตัว คิว อี ออกมานะคะหรือว่าประกาศออกมาอยู่ในปริมาณที่ไม่มากพอนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็น factor ที่ตลาดน่าจับตานะคะสำหรับ SET Index ของเราเนี่ยปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มอง upside อยู่แถวๆหนึ่งสองหกศูนย์ถึงหนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะคะในส่วนของ downside เนี่ยถ้ามีการถอยตัวลงไปเนี่ยเรามองที่หนึ่งสองสองหกถึงหนึ่งสองสามหกนะคะการเลือกหุ้นเข้ามาเทรดในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างยากลำบากนะคะใน sentiment ที่ค่อนข้างอิงทางเชิงบวกเนี่ยบางวัน หุ้นขนาดใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะแต่ณระดับราคาตรงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันที่จะแนะนำให้ไล่ราคาหุ้นขึ้นไปนะคะเพราะเรามองความเสี่ยงทางลงที่รออยู่ข้างหน้านะคะเราเลือกที่จะแนะนำหุ้นในขนาดกลางแล้วก็เล็กลงมาสำหรับการเทรดหรือหุ้นที่ มีธีมเฉพาะเจาะจงนะคะหรือว่ามีประเด็นข่าวเฉพาะตัวน่าจะมีความปลอดภัยมากกว่านะคะหุ้นสามตัวที่เราเลือกเข้ามาสำหรับสัปดาห์นี้นะคะตัวแรกเลยก็คือตัวเมเจอร์นะคะตัวนี้เนี่ยเรามองราคาพื้นฐานในปีห้าหกนะคะที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะคะตัวนี้เป็นกลุ่มผู้นำในธุรกิจเรื่องของโรงภาพยนตร์นะคะตอนนี้กำลังจะใกล้เข้าสู่ช่วง high season อีกรอบหนึ่งในส่วนของการปิดเทอม ของนักเรียนนักศึกษานะคะตรงนี้ก็ก็น่าจะมี seasonal effect ในเชิงบวกอยู่นะคะแล้วก็มองในครึ่งปีหลังเนี่ยผลประกอบการก็ก็จะดีขึ้นนะคะจากการที่มีหนังฟอร์มยักษ์เข้ามานะคะแล้วก็เรื่องของรายได้ที่ได้จากสาขา ตัวเมกาบางนาเนี่ยก็จะเข้ามาเต็มไตรมาสนะคะแล้วก็ในส่วนของการเปิดสาขาใหม่ที่ซีคอนสแควร์ด้วยเอ่อซีคอนบางแคนะคะก็ก็มองว่าน่าน่าจะส่งผลในเชิงบวกต่อผลประกอบการนะคะในครึ่งปีหลังนอกจากนี้ทางบริษัทเองก็ยังมีแผนเรื่องของการเปิดตัวโรงหนังใหม่ๆนะคะในปีนี้ก็คือมีแผนเปิดอีกสามสิบสองโรงนะคะแล้วก็ในปีหน้าอยู่ที่เก้าสิบห้าโรงแล้วก็ยังมีแผนธุรกิจที่จะรุกไปต่างประเทศด้วยนะคะแนวโน้มมองค่อนข้างดีนะคะเรามองเราแนะนำเข้ามาสำหรับการซื้อเก็งกำไรนะคะสำหรับตัวเมเจอร์ตัวที่สองที่แนะนำเข้ามานะคะคือตัวแซมเทลนะคะตัวนี้อยู่ในกลุ่มสื่อสารนะคะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าธีมในเรื่องของ สามจี เนี่ยก็ขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆหลังจากที่มีการกำหนดวันประมูลใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะคะในระหว่างนี้เนี่ยก็น่าจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มดังกล่าวนะคะเราเลือกแซมเทลเนี่ยมองในเรื่องของครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีการรับรู้รายได้เนี่ย ของงานที่มากขึ้นนะคะ อย่างในไตรมาสที่สามเนี่ยก็จะรับรู้งาน สามจี ของ ที โอ ที เข้ามานะคะ ประมาณสัก สามพัน กว่าล้าน เมื่อเทียบกับในส่วนของครึ่งปีแรกที่รับรู้เข้ามาเพียงแค่ หนึ่งจุดหก พันล้านนะคะ ก็มองเห็นการรับรู้งานที่มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ไอ ซี ที ก็เพิ่งจะมีการพิจารณาอนุมัติในตัว สามจี ในเฟสที่สองนะคะของ ที โอ ที มานะคะ ซึ่ง แซมเทลก็จะมีความหวังว่าน่าจะมีลุ้นในเรื่องของงานประมูลในเรื่องของเฟสที่สองของ สามจี ของ ที โอ ที นะคะ ซึ่งจะมีการประชุมบอร์ด ที โอ ที กันในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ก็อาจจะเป็นข่าวบวกเข้ามาในระยะสั้นสำหรับตัวแซมเทลนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ นะคะ แนะนำเข้ามาเก็งกำไรเช่นเดียวกันนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะที่แนะนำเข้ามาก็เป็นตัวค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ ก็คือตัวสมิธนะคะ ตัวนี้เรามองราคาพื้นฐานที่ สี่บาทแปดสิบ นะคะ ในครึ่งปีแรกเนี่ยก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ จากการยอดขายเครื่องจักรที่ที่เป็นไปได้ค่อนข้างสูงจากการขยายการกำลังการผลิตของอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ในส่วนของทดแทนในส่วนเครื่องจักรที่เกิดผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองน่าจะยังคงเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้มีปันผลที่ดูค่อนข้างดีด้วยนะคะ เราคาดการณ์ในครึ่งปีหลังประมาณ สิบสี่ สตางค์นะคะ เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการเข้ามาเทรดในระยะสั้นช่วงนี้นะคะ ก็เป็นหุ้นสามตัวที่เราแนะนำเข้ามาสามารถอ่านรายละเอียดได้ใน Weekly Strategy ของเรานะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ